ทุกๆเช้าเมื่อผมตื่นนอนนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำก็คือ Biospray Plus ประกอบด้วยกรดอะมิโนหลายๆชนิด โดยการใช้ไบโอเทคโนโลยี มันช่วยกระตุ้นต่อมใต้สมองให้ผลิตฮอร์โมน เพื่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ ที่เรียกกันว่า HGH ในร่างกายของเราตามธรรมชาติครับ จากนั้นนะครับ ตับก็จะเปลี่ยน HGH ไปเป็น IGF-1 Biospray Plus ยังช่วยทำให้การฟื้นฟูเซลล์และช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราแข็งแรงด้วยครับ มันประกอบด้วยส่วนผสมที่เพิ่มเข้าไปที่เรียกว่าน้ำนมที่หลั่งออกมาครั้งแรก มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงและมีพลัง Biospray Plus จะทำให้คุณยังคงรักษาและคงความอ่อนเยาว์เอาไว้ได้อีกครั้งครับ ความวุ่นวายสับสน การใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข ปัญหาเกี่ยวกับร่างกาย การอดอาหารอย่างไม่ถูกวิธี และสภาพแวดล้อม ได้ส่งผลต่อระบบเผาผลาญอาหารในร่างกาย ทำให้เกิดการสะสมของสารพิษ เราจำเป็นต้องขจัดออกไปครับ ดื่มไบโอกรีน 30 นาทีก่อนอาหารเช้าทุกวัน ก็จะช่วยขจัดสารพิษในร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ ไบโอกรีนจะช่วยล้างลำไส้ของคุณ และก็เป็นอาหารเสริมดีท็อกซ์ที่ดีที่สุด นอกจากนี้ไบโอกรีนยังประกอบด้วยไฟเบอร์ที่สามารถละลายน้ำ และก็แทรกซึมเข้าไปในเส้นเลือด เพื่อขจัดไขมันและคอเลสเตอรอล ไบโอมารีนคอลลาเจนก็ประกอบด้วยคอลลาเจนไฮโดรลิเซตจากทะเลลึก ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการป้องกันโรคกระดูกเปราะ มันช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ลดการสูญเสียแคลเซียม และก็ทำให้กระดูกแข็งแรงครับ ในฐานะที่ผมเป็นศิลปินนะครับ ผมก็ต้องพยายามที่จะทำให้ร่างกายของผมดีอยู่เสมอ ไบโอมารีนคอลลาเจนสร้างชีวิตของผมให้สดใสด้วยผิวที่มีสุขภาพดีกว่า และกระดูกที่แข็งแรงกว่า ไบโอมารีนคอลลาเจนบำรุงผิวและช่วยป้องกันรอยเหี่ยวย่นและหย่อนคล้อย นาโนเบลสินค้าสุดพิเศษที่ได้รับการยอมรับว่าให้เป็นหนึ่งในการปรับสมดุลฮอร์โมน มันช่วยในการลดผิวที่หย่อนคล้อย ปรับผิวหน้าร่างกายและหน้าอก สูตรพิเศษก็ช่วยสร้างและปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย นอกจากนั้นมันยังช่วยชะลอความชราให้คุณดูอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ปัญหาเกี่ยวกับสภาวะโลกร้อนและสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษก็ทำให้ทุกวันนี้ร่างกายของเรามีความเสี่ยงที่จะได้รับสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งเพิ่มมากขึ้นจากการบาดเจ็บความเครียดมลพิษความเจ็บป่วยความชราการสูบบุหรี่สินค้ามีสารเคมีและรังสีแม่เหล็ก สารที่ก่อให้เกิดมะเร็งเป็นอะตอมหรือกลุ่มของอะตอมชนิดหนึ่งซึ่งเป็นโครงสร้างที่ไม่คงที่นะครับมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราเสื่อมสภาพทำลายระบบภูมิคุ้มกันทำให้ติดเชื้อได้ง่ายๆและก็เป็นโรคต่างๆที่มีผลต่อสุขภาพของเรา ไบโอเกรปซีประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งทำให้สารก่อให้เกิดมะเร็งคงที่โดยการโอนอิเล็กตรอนไปยังอะตอมที่ไม่คงที่ครับ มันช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์และซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ จริงๆแล้วนะครับมันมีความลับที่จะทำให้ร่างกายของเราสุขภาพดีอยู่เสมอ ไบโอเกรปซีจะช่วยป้องกันเซลล์ไม่ให้เสื่อมสภาพจากสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลานะครับ กัวลาลัมเปอร์ในทุกวันนี้ก็แตกต่างอย่างมากจากเมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่สำหรับผม10 ปีที่แล้วพลังชีวิตและร่างกายของผมอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมมาก และตอนนี้แหละครับมันไม่ได้แตกต่างกันเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าผมจะยุ่งแค่ไหนผมก็ยังไม่ลืมที่จะใช้ไบโอสเปรย์ก่อนที่ผมจะเข้านอนทุกวัน คุณแค่พ่นที่ใต้ลิ้นเพียง5 ครั้งแล้วก็ทิ้งไว้2 นาทีถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องคุณก็จะดูอ่อนเยาว์ลงจริงๆไม่ได้อิงนิยายครับ คืนความอ่อนเยาว์และพลังชีวิตให้กลับคืนมาหันหลังให้กับความชรา iLinkage มีคำตอบครับ